การงานธุรกิจการเงิน ความรักสุขภาพ เพื่อนร่วมงาน เจ้านาย รวมถึงโชคลาภของคุณจะเป็นอย่างไร ขอเชิญมาร่วมพิสูจน์ความแม่นยำที่น่าหลงไหล และน่าพิศวงของการพยากรณ์ดวงชะตา ด้วยการเปิดไพ่ยิปซี หรือไพ่ทาโร่ โดยคุณจะได้รับคำตอบ ได้รับคำแนะนำในการแก้ไขปัญหา อุปสรรคต่างๆ และคำเตือนต่างๆ เพราะทุกเรื่องราวมีคำตอบ และทางออกสำหรับคุณเสมอ อย่ารีรอที่จะมารับฟังคำพยากรณ์ดวงกับพวกเรานะครับ สวัสดีครับผมนายทิวทัศน์ครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การพยากรณ์ดวงชะตาสำหรับ ต้นเดือนเมษายน 2564 พยากรณ์ระหว่างวันที่ 1 ถึง 15 เมษายน 2564 นะครับคลิปนี้เป็นการพยากรณ์ดวงชะตาสำหรับชาวราศีมีนหรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 15 มีนาคมถึง 14 เมษายนนะครับ ขอให้ชาวราศีมีนตั้งจิตเป็นสมาธิ อธิษฐานในสิ่งที่คุณปรารถนาเราจะทำการสับไพ่เป็นพร้อมกันนะครับ จากนั้นเราจะทำการหยิบไพ่เลือกไพ่ขึ้นมา 12 ใบ 12 ตำแหน่ง เป็นตำแหน่งตามจักรราศีนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 ครบเรียบร้อยนะครับ ต้องบอกก่อนครับว่าการพยากรณ์แบบนี้เป็นการพยากรณ์โดยภาพรวม ของชาวราศีมีนนะครับไม่ได้เฉพาะเจาะจงเป็นดวงชะตาของท่านใดเป็นพิเศษ ครับนี่เป็นหน้าไพ่ของชาวราศีมีนนะครับ ชาวราศีมีนเนี่ยเป็นคนธาตุน้ำครับ ความเป็นธาตุน้ำก็จะสามารถที่จะ มีความใจเย็นนะครับ มีความนุ่มนวล อ่อนหวานเข้ากับผู้คนได้เป็นอย่างดีนะครับ ใครที่อยู่ใกล้ชาวราศีมีนก็จะรู้สึกชื่นใจไปด้วยนะครับ ความสดใสของชาวราศีมีนนั้นก็ทำให้คนอื่นนั้นสัมผัสได้ถึงความ สบายนะครับ มีการเก็บความรู้สึกรายละเอียดได้เป็นอย่างดีนะสำหรับชาวราศีมีนครับ แต่บางทีก็เก็บมากเกินไปไม่ค่อยปล่อยวางครับ เก็บเอามาคิดคิดมากครับ และที่สำคัญมีไพ่ประจำตัวเป็นไพ่เดอะมูนนะครับ เป็นไพ่แห่งความแบบ คิดมากอยู่แล้วนะครับ แน่นอนว่าบางทีก็คิดเยอะเกินไปในการทำงานบางอย่างก็อาจจะลงมือช้านะครับ แต่ว่าพอทำแล้วก็จะมีความมั่นใจแล้วก็สำเร็จแน่นอนครับ ประมาณว่าช้าๆได้พร้าเล่มงามสำหรับชาว ราศีมีนนะครับ ต้นเดือนเมษายน 2564 เป็นอย่างไร ช่วงต้นเดือนนี้นะครับ ต้องบอกว่า ชาวราศีมีนมีความระมัดระวังเรื่องของการใช้จ่ายเป็นอย่างมากนะครับ ก็มีการ รอบคอบในการใช้จ่ายไปอย่างดี รวมถึงในบางทีก็อาจจะเรื่องของการทำงานนะครับ มีการทำงานหลากหลายโปรเจกต์หลากหลายงานอยู่ในช่วงนี้นะครับ มี ประมาณ2งานที่ผ่านพ้นไปได้ด้วยดี สามารถที่จะจัดการได้เป็นอย่างดีแล้วนะครับ แล้วก็มีอีกงานหนึ่งที่มีโครงการที่อยากจะทำนะครับ และมีอีก1งานประมาณ1งานนะเนาะ ยังไม่สามารถที่จะวางใจได้นะครับ ต้องมีการเข้มงวด ตรวจตา กวดขันเป็นพิเศษนะครับสำหรับงานที่กำลังทำอยู่ คืออยากจะให้งานมันออกมาดีที่สุดนะครับ แล้วก็รวมถึงการใช้จ่ายต่างๆ ก็รู้จัก มีการจัดการบริหารจัดการเป็นอย่างดีนะครับ มีการระมัดระวังรอบคอบในการใช้จ่าย การทำงานมีอุปสรรคอยู่บ้างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสถานที่ผู้คนนะครับ ก็ต้องได้ให้ใช้ความอดทน แล้วก็ใช้ความเพียรพยายามในการแก้ไขปัญหาอยู่พอสมควร แต่ท้ายที่สุดแล้วก็จะสามารถที่จะฝ่าฟันแก้ไขปัญหาตรงนั้นไปได้ ผ่านพ้นไปได้นะครับ ด้วยความรู้ความสามารถและด้วยประสบการณ์ด้วยความอดทน จะมีลู่ทาง อะไรบางอย่างในเรื่องของ การทำงานเนี่ยมันจะมามีอะไรต่อยอดเรื่องของการเงินนะ เข้ามานะครับ ในช่วงนี้นะคือ มีช่องทางที่มีคนหยิบยื่นงานอะไรบางอย่างทำให้มันต่อยอดมาเรื่องของการเงินนะครับ นะหรือว่ามีโชคลาภเรื่องของการ ทำงานแล้วได้เงินดีๆนะครับได้เงินดีได้เงินมากนะครับ แล้วก็บางทีก็มีการเริ่มต้นนะเป็นการเริ่มต้นของ การทำงานอะไรบางอย่างธุรกิจอะไรบางอย่างที่ทำให้ ต่อยอดไปสู่การเงินที่ดีในอนาคตนะครับ ลักษณะของการ ใครที่ทำงานอะไรก่อนนั้นน่ะมีอะไรบางอย่างงอกเงยขึ้นมาเช่นบางคนมี ตึกแถวอะไรบางอย่างอยู่นะแล้วก็ ไม่ค่อยมีคนเช่าก่อนหน้านี้ แต่พอสักระยะหนึ่งช่วงนี้ผ่านไปนะครับ ช่วงประมาณ เวลานี้แหละนะครับอาจจะเป็นช่วงต้นเดือนนี้เป็นต้นไปมีโครงการใหญ่มีถนนตัดผ่านขึ้นมานะครับแล้วก็ทำให้ ห้องเช่าของเราที่มีอยู่อะไรเงี้ยมีมูลค่าขึ้นมามีคนมาขอเช่าเต็มหมดเลยแล้วก็มีคนมาถามอยู่ตลอดเวลานะครับ แล้วก็เป็นราคาสูงขึ้นมาโดยไม่ทันคาดฝันนะครับหรือว่าเรามีของที่มี เครื่องไม้เครื่องมืออะไรบางอย่างอยู่แล้วก็ไม่ได้ใช้งาน นานพอสมควรแล้วก็พอถึงเวลาปุ๊บมันกลับมามีกระแสอีกทีนึงเราเอามาปัดฝุ่นแล้วก็มาทำให้เกิดมูลค่าได้อย่างนี้เป็นต้นนะครับแล้วก็งานคุณ ของสำหรับชาวราศีมีนก็มีเกณฑ์ที่จะสำเร็จนะครับลุล่วงไปได้ด้วยดีได้มีการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะครับได้มีการ ปรับตำแหน่งขึ้นดีขึ้น แล้วก็รวมถึงใครที่ทำงานที่เกี่ยวกับการทำที่บ้านนะครับเป็นธุรกิจในครัวเรือนหรือว่าการทำ อาจจะเป็นพวกขนมอาหารต่างๆที่มีการทำเป็นแบบโฮมเมดนะครับแล้วก็ส่งไป ขายที่ต่างๆนะครับมี พนักงานมีพนักงานมารับที่บ้านแล้วก็ไปส่งให้กับลูกค้านะครับแล้วก็มีการ ชำระเงินผ่าน โอนมาแล้วครับหรือว่ารับเงินสดต่างๆก็จะมี โดดเด่นในช่วงนี้หรือว่าใครที่ทำงานด้านเกี่ยวกับความบันเทิงด้านของการเป็นศิลปินนะครับ การเป็นศิลปินต่างๆชาวราศีมีนช่วงนี้ ก็มีความโดดเด่นขึ้นมานะครับในช่วงเวลานี้นะครับ สำหรับการลงทุนอะไรเพิ่มเติมเนี่ยไม่แนะนำให้ลงทุนเพิ่มเติมในช่วงนี้นะครับเพราะว่าอาจจะมีการผิดพลาดเกิดขึ้นหรือว่า มีความ ไม่เป็นไปในทิศทางที่เราคาดหวังไว้นะครับซะทีเดียวแล้วก็รวมถึงใครที่ทำอะไรไปก่อนหน้านี้แล้วลงทุนไปแล้วก็ให้ระมัดระวังเรื่องของการฟ้องร้องกันเกิดขึ้นนะให้ยึดเรื่องของเอกสารสัญญาต่างๆและอักษรจะช่วยเหลือเราได้นะครับให้อ่านอย่างละเอียดนะใครที่จะ เหมือนก็กำลังจะลงทุนอะไรบางอย่างด้วยนะครับตอนนี้ก็ต้องอ่านทุกอย่างให้ละเอียดก่อนที่จะลง ลายมือชื่อไปนะครับและก่อนที่จะเซ็นอะไรไป ส่วนของโชคลาภอะไรบางอย่าง การเงินการทองเรื่องของการเสี่ยงดวงต้องบอกว่ามีเกณฑ์ที่จะ มีโชคลาภอยู่เยอะอยู่เหมือนกันนะครับหรือว่าได้ลาภลอย อะไรบางอย่างเนาะใครที่จะเสี่ยงดวงต่างๆก็สามารถที่จะเสี่ยงได้นะครับ ไม่เยอะเกินไปนะครับแต่ว่าก็พอ มีโชคอยู่เหมือนกันแต่ถ้าใครไม่มีโชคด้านการเสี่ยงดวงก็จะไปเป็นโชคเรื่องของการทำงานนะได้มีการปรับเงินอะไรบางอย่างได้มีการแบบว่า ต่อยอดเรื่องของการทำธุรกิจอะไรบางอย่างด้วยนะครับ เป็นการนำมาซึ่งการเงินการทองที่ดีขึ้นในอนาคตด้วยเหมือนกันถ้าใครไม่มีโชคด้านการเสี่ยงดวงนะครับ เราไปดูในส่วนของรายรับรายจ่าย รายรับของคุณในช่วงนี้มาจากการทำงานเป็นหลักนะครับ แล้วก็งานของคุณ ชาวราศีมีนก็จะสำเร็จไปอีกขั้นหนึ่งนะครับ แล้วก็มีเพื่อน คู่ใจในการทำงานเป็นอย่างดีนะครับ แล้วก็แนะนำว่าให้เพิ่มเรื่องของการทำการตลาดออนไลน์ สังคมออนไลน์โซเชียลมีเดียต่างๆนะครับ จะสามารถที่ทำให้รายได้ของเรามีมากมายหลายช่องทางมากยิ่งขึ้นนะครับ ให้ปรับกลยุทธ์เนาะ แล้วก็รายจ่ายนะครับ ต้องบอกว่ามีเกณฑ์ที่คุณจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งอะไรบางอย่างนะครับ ได้ปรับตำแหน่งอะไรบางอย่าง ทำให้อาจจะต้องมีการรายจ่ายเรื่องของการ จัดหาตัดเครื่องแบบใหม่ ซื้อเครื่องแบบใหม่อะไรประมาณนี้นะครับ หรือว่ามีการซื้อ เครื่องประดับอะไรบางอย่างที่เกี่ยวกับเครื่องแบบเฟอร์นิเจอร์ต่างๆหรือว่ายูนิฟอร์มต่างๆ ที่มีการปรับตำแหน่งนะบางคนหรือว่าบางคนรองานอะไรบางอย่างอยู่แล้วมีเกณฑ์ที่จะได้งานทำให้ได้เงินเข้ามาเพิ่มเติม แล้วมันต้องมีการจับจ่ายในเรื่องของเครื่องแบบต่างๆ เป็นลักษณะนี้นะครับ หรือว่าเป็นการจ่ายไปเรื่องของการเฉลิมฉลอง ในเรื่องของการได้ปรับได้เลื่อนตำแหน่งได้รับการโปรโมทอะไรต่างๆ ลักษณะนี้นะครับ ในการเดินทางทั่วๆไปการทำงาน ปกติในชีวิตประจำวันก็คือ บางคนนะครับมีเกณฑ์ที่จะต้องได้ไปทำงานในต่างที่ต่างถิ่น บางคนอาจจะ เดินทางไปกลับอะไรเงี้ยครับก็มีเกณฑ์ที่จะต้องได้เดินทางไปห่างจากคนรักบ้างนะครับ ตอนเย็นค่อยกลับมาเจอกันเลยประมาณนี้นะแต่บางคนไม่ไหวอาจจะต้องได้ไปพักที่บ้านพักหรือว่าไปเช่าบ้านเช่าอยู่ หรือว่าเป็นแฟลตหรือว่าเป็นอพาร์ตเมนต์อาจจะต้องได้ห่างไกลจากคนที่เรารักนะครับ เพื่อทำเพื่อครอบครัวทำเพื่อหน้าที่การงาน แล้วก็ทำให้ความเป็นอยู่ของที่บ้านดีขึ้น ถ้าเราจะเดินทางทุกวันอาจจะไม่ไหวอาจจะเหนื่อยอาจจะเพลียนะครับอาจจะต้องได้ห่างไกลจากคนที่เรารักคนในครอบครัวบ้างนะครับ ส่วนใครที่มีเกณฑ์ที่จะต้องได้เดินทางไปทำงานต่างที่ต่างถิ่นแดนไกลนะครับ ข้ามภูมิภาค ข้ามทวีปหรือว่าออกนอกประเทศต่างๆ คือไปแล้วเนี่ยต้องได้เผชิญกับ ความยากลำบากอยู่บ้างในเบื้องต้นนะครับ แต่ท้ายที่สุดแล้วก็จะมีความสำเร็จมีความก้าวหน้าเกิดขึ้นนะครับ ใครที่อยากจะไปทำงานต่างประเทศขนาดนั้นก็ต้องดูเหตุการณ์อีกทีนึงว่าเป็นอย่างไรนะครับ คุ้มกับการที่จะไปไหมเรื่องของ โรคระบาดต่างๆ หรือว่าเรื่องของ สภาวะทางการเมืองเข้าที่เข้าทางอะไรแล้วหรือยังนะครับ ต้องดูให้ละเอียดถี่ถ้วนนะครับ สำหรับคนที่โสดนะครับ ก็เหมือนกับว่าก่อนหน้านี้เป็นความรักที่ไม่สมหวังนะหรือว่าช่วงเวลานี้ไม่ค่อยสมหวังเลยนะครับกำลัง เยียวยาจิตใจของตัวเองอยู่นะครับ ก็ให้ออกมาจากความรู้สึกนั้นนะครับ เรามาโฟกัสเรื่องงานเรื่อง การพัฒนาตนเองดีกว่านะครับ แล้วก็มีเกณฑ์ที่จะได้เฉลิมฉลองในเรื่องของการทำงานนะอย่าไปโฟกัสตรงนั้นมากมายเดี๋ยวมันก็มาเองนะเรื่องของบุพเพสันนิวาสเรื่องของเนื้อคู่นะครับบางคนบอกว่าไม่ได้ซีเรียสหรอกแล้วแต่จะมานะครับแล้วคือ ทำงานดีกว่านะครับส่วนคนที่ แต่งงานแล้วนะครับอยู่กินกันแบบเปิดเผย คู่ของคุณเนี่ยอาจจะไม่ค่อยได้มีเวลาให้คุณเท่าไหร่นักในช่วงนี้นะครับเพราะว่าอาจจะให้คำปรึกษาคนอื่นมากมายอาจจะให้คำแนะนำหรือว่าให้การช่วยเหลือญาติพี่น้องอะไรเงี้ยเยอะนะครับอาจจะไม่ค่อยได้สวีทหวานแหววกันเหมือนเมื่อก่อนอาจจะต้องหาเวลามาพูดคุยกันหรือว่าปรับความเข้าใจกันหรือหาเวลาไปพักผ่อนหย่อนใจด้วยกันจะได้เป็นการรื้อฟื้นความหลังนะครับหรือว่าบางทีทำงานหนักมาแล้วก็ต้องมาช่วยเหลือ งานของที่บ้านหรือว่าญาติพี่น้องต่างๆมาขอคำแนะนำหรือว่ามาขอความช่วยเหลืออยู่บ่อยอยู่เหมือนกันบางทีอาจจะทำให้ไม่ค่อยมีเวลาส่วนตัวหรือว่าไม่ค่อยมีเวลาให้กับครอบครัวนะครับอันนี้ต้องเข้าใจกัน สำหรับการทำงานชาวราศีมีนช่วงนี้ทำงานหนักเพราะว่าต้องการที่จะสร้างฐานะต้องการที่จะทำให้ครอบครัวมีความสุขหรือว่าทำให้ครอบครัวนั้นมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นคุณยินดีที่จะทำงานหนักนะครับคุณเป็นเสาหลักครอบครัวด้วยเลยทีเดียวนะแล้วก็ให้ผ่านพ้นช่วงเวลานี้ไปแล้วก็จะมีความสุขเกิดขึ้นในครอบครัวเป็นกำลังใจให้กับชาวราศีมีนทุกท่านนะครับ และที่สำคัญเรื่องของการทำงานต้องบอกว่ามีเกณฑ์ได้เฉลิมฉลองอะไรบางอย่างนะครับบางคนอาจจะมีการได้ปรับ เลื่อนตำแหน่งเลื่อนเงินเดือนต่างๆเพราะว่าครับมีช่องทางในการมีเงินเพิ่มมากขึ้นไม่แน่ว่าอาจจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งอะไรบางอย่างนะครับรวมถึงคุณทำงานหนัก แล้วก็นำมาซึ่งรายได้เพิ่มมากขึ้นมีเพื่อนทำงานที่คู่หูคู่ซี้ในการทำงานที่ถูกอกถูกใจแล้วก็เหมือนกับว่าเข้าตากรรมการเนาะเข้าตาเจ้านายมีเกณฑ์ที่จะได้เฉลิมฉลองด้วยปรับตำแหน่งแล้วก็จะได้ฉลองกับ ทีมงานของคุณแก๊งของคุณหรือว่าเป็น ก๊วนของคุณนะครับที่ อยู่ในทีมงานเดียวกันนะทำให้ได้มีการ มีความสุขเฉลิมฉลองเกิดขึ้นนะครับ เตือนเรื่องของสุขภาพนิดนึง ให้ระมัดระวังเรื่องของหัวใจกระดูกสันหลังนะครับมีความเด่นชัดเลยทีเดียวนะแล้วก็ บางคนทำงานหนักไม่ค่อยได้พักผ่อนอันนี้ต้องหาเวลาพักผ่อนนะครับ และ ก่อนจากกันไปนะครับขอทิ้งท้ายไว้เรื่องของการให้ธรรมชนะการให้ทั้งปวงนะครับเผื่อเราจะมีทางออกให้กับชีวิตมากขึ้นนะครับเผื่อเราจะจุดประกายเผื่อเราจะปิ๊งแวบอะไรบางอย่างตกผลึกทางความคิดนะครับคือทั้งหมดทั้งมวลแล้วเราต้องมีการตกผลึกความคิดของตัวเองนะครับหลังจากนี้จะไม่พยากรณ์แล้วนะครับให้อ่านเองเนาะ ขอ3ใบนะครับ ไม่ควรไว้ใจในคนที่ ไม่คุ้นเคยแม้ในคนคุ้นเคยก็ไม่ควรไว้ใจ สมาคมกับคนพาลนำทุกข์มาให้ ภริยาผู้ฉลาดย่อมนับถือสามีและคนควรเคารพทั้งปวง เป็นพุทธศาสนสุภาษิตนะครับ แล้วก็ แปลเป็นไทยนำเอาไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้นะครับ แล้วก็ให้คุณได้ตกผลึก ให้คุณนั้นสามารถที่จะตัดสินใจอะไรบางอย่างได้ สำหรับการพยากรณ์นี้เป็นการพยากรณ์โดยภาพรวมของชาวราศีมีนครับ ไม่ได้เฉพาะเจาะจงเป็นดวงชะตาของท่านใดเป็นพิเศษ หากคุณรับฟังรับชมและชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับผมนายทิวทัศน์และก็ทีมงานด้วยนะครับ ใครไม่ลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามก็ขอให้ร่ำรวยร่ำรวยกันทุกท่าน สุขภาพร่างกายสมบูรณ์แข็งแรง มีแต่ความสุข แล้วก็ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน ประสบความสำเร็จในชีวิตนะครับ สำหรับคลิปนี้พยากรณ์ไว้แต่เพียงเท่านี้ครับ ไปพบกันใหม่ในการพยากรณ์ในครั้งหน้า สวัสดีครับ